สวัสดีนะครับผม วันนี้จะมาทำปฐมบทกันนะครับผมมาเล่าเรื่องปฐมบทกันมาอันนี้คือคลิปปฐมบทนะครับของตัวละครผมใน Chameleon Season 2 Savent Academy เนี่ยชื่อโคตรเพราะ เราไป ดูปฐมบทกันดีกว่า นะครับมา Starting User Photopia ครับ มาแล้ววะเนี่ย โครงการใหม่เลยเรา มีอะไรบ้างอะ เราเป็นเนี่ยเพจ cover โอ้ยกระจอกกระจอก นี่ มาครับมา เราเปิดตัวเนี่ยครับอึ๊บเฮ้ย นี่ นี่ครับนี่ครับ ต้องอัสสลามุอะลัยกุมครับอานาอิตมีฉันชื่อ ซาอีดบินอาลีครับ นี่คือซาอีดบินอาลีนะครับผม นี่คือซาอีดนะครับ นี่คือซาอีด นะครับนี่คือซาอีด ไอหนุ่มหน้ามนนี่คือซาอีดนะครับ โอ้ยไอหนุ่มหน้ามนนี่คือซาอีดนะครับผม ว่ากูจะสร้างเทคมาทำไมเนี่ย เอ้ย <laughs> นะครับ อันนี้คือซาอีดบินอาลีนะครับ เฮ้ย อันนี้คือซาอีดบินอาลีนะครับทุกคน ซาอีดเนี่ยอายุ20ปีเพศชายนะครับเกิดวันที่10เดือน10 2005น้ำหนักเนี่ย65ครับ สูง178เป็นคนแบบกวนๆเลยกวนโอ้ยเลยซาอีดอ่ะ ซาอีดเป็นคนกวนโอ้ยเป็นคนร่าเริงครับพูดแบบโหพูดติดตลกชอบหยอกล้อเล่นคนรอบข้างครับเสมอจริงใจอ่ะ จริงใจอ่ะเป็นคนจริงใจจิตอ่อนด้วยจริง <laughs> นะครับ เนี่ยตัวซาอีดเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับในการละหมาดให้ครบครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก นะครับ ในเมื่อคุณแบบรู้จักตัวของผมแล้วเนี่ยก็คือซาอีดนะครับ เมื่อคุณรู้จักผมแล้วเรียบร้อยใช่ปะเรามารู้จักกับ ประวัติความเป็นมาของซาอีดดีกว่านะครับทุกคน ว่ามาที่ Saven High School ได้ยังไงนะครับ ต้องเริ่มจากตรงนี้ครับ นี่ อ่ะ อันนี้ครับนี่ครับมัสยิดครับ คือเนี่ยเนื่องด้วยซาอีดเนี่ยเป็น ด้วยเนื่องจากซาอีดเนี่ยเป็นคนอิสลามครับ เขาเนี่ยก็ต้องมาละหมาดบ่อยๆ นะครับเขาต้องมาละหมาดอยู่แล้ว แต่ว่า ในคืนตกดึกของวันนั้นนะครับที่ซาอีดเนี่ยเพิ่งละหมาดเสร็จเพิ่งออกจากมัสยิดเนี่ย พร้อมกับถือ ปานิปุริในมือครับ มีลายน้ำติดด้วย แบบกำลังถือปานิปุริในมือครับแซ่บๆเลย ลม layer ลม layer ด้วย เนี่ยกำลังแบบถือปานิปุริอร่อยเลยเพิ่งแบบเดินมาจาก มัสยิดครับเดินมาปุ๊บฮึบเฮ้ย เฮ้ยดีครับมีรถตู้ครับ มีรถตู้มีรถตู้ มีรถตู้มีรถตู้ ซาอีดเดินออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโหวันนี้ปานิวันนี้ละหมาดครบแล้วสบายใจแล้วกลับบ้านดีกว่า โหดึกแล้วเนี่ยมัสยิดเพิ่งโหละหมาดตั้งนานออกมาก็มืดแล้วกลับบ้านดีกว่า นี่ครับ รถตู้ครับแอน เดี๋ยวครับซาอีดยังไม่ทันตกยังไม่ทำอะไรครับประตูรถตู้เปิด เรียบร้อยครับ โดนลากซาอีดไปอยู่เลยไป อยู่ซาอีดเลย เนี่ยครับแล้วก็ไปแล้วไงผิดเครื่องปิดเครื่อง แอน อ่ะครับมา แล้วเราตัดมาครับ หนึ่งหนึ่งนี่ อ๋อปิดเครื่อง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  แลบนี่ ตัวเล็กด้วยแป๊บนึงเปลี่ยนกัน โอ้ยแกะ นี่ครับแลบ นี่คือแลบนะครับทุกคน อันนี้คือแลบ อันนี้คือแลบนะทุกคน อันนี้คือแลบ ทีนี้ครับรถตู้ครับวนกลับมาครับ รถตู้ครับ รถตู้ก็แวน มันแตกได้ยังไงวะ ประสานลงวะ ไม่ใช่ไป เอ๊ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่มันแง่ เดี๋ยวรอครับ รถตู้ก็ปล่อยซาอีดไว้ตรงนี้ครับปล่อยซาอีดไว้ ปล่อยซาอีดไว้ ซาอีดกลัวนะครับเฮ้ยกลัวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยแบบที่รู้จักครับเพราะซาอีดตอนนี้ครับเขาได้ทำการอยู่โดนขังอยู่ห้องใต้ดินครับ ที่ไหนไม่รู้ที่เขารู้จักครับ เขาแบบถูกทรมานถูกเฆี่ยนครับถูกทดลองนู่นนี่นั่น จนร่างกายเขาเกือบตายครับ แต่ท้ายครับเหมือน อยู่ดีแลบแห่งนี้ครับ ก็แบบมีการระเบิดครับ ใช่ครับมีการระเบิดตุ้มตามเลย ทางบัตรได้ด้วยอ่ะ ตุ้มตุ้มเอาไอ้เคียปิดอัน เนี่ยบอกอันเนี้ย นี่บัตรอยู่นี่ แบบระเบิดไอ้เคียครับตุ้ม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  เอาผิด ตุ้ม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  ซาอีดเอาไว้โอ้ยใจเย็น ซาอีดครับซาอีดตกใจ ซาอีดหนีมาได้ครับหนี เลยซาอีดหนีเลย ซาอีดหนีครับ ปึ้ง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  ปึ้ง ซาอีดหนีครับ หนีมาครับ พอซาอีดมาได้ครับ เขาครับ คือการที่ว่า แบบเด็กคนหนึ่งครับที่ว่าถูกกับเด็กวัยรุ่นแบบวัยหนุ่มคนหนึ่งอะแบบวัยรุ่นคนหนึ่งที่มันแบบถูกจับไปหายไปไหนตั้งนานแบบไม่ได้กลับบ้านอะ คือไม่ต้องคิดถึงบ้านใช่ไหมคุณ แบบซาอีก็หาทางกลับไปบ้านได้ นี่ ประตูไว้ด้วย หน้าต่าง หน้าต่างก่อนด้วย นี่แหละ นี่ครับบ้านซาอีด ซาอีดก็กลับบ้านมาปึ๊บนี่ ด้วยความที่ซาอีดแบบถึงบ้านนะ เฮ้ย ทำไมบ้านมันปิดไฟเงียบเลยวะปกติแบบ ตัวของบ้านซาอีดเนี่ยคือ แบบจะมีคนจะอยู่เยอะมาก แต่คนในบ้านซาอีดเนี่ยมีประมาณ5 ถึง 6 คนเลยแต่ว่าเอ้ยมันหายไปไหนหมดวะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องอาป้าหลานหายไปไหนหมดวะ พอซาอีดเข้าไปในบ้านครับ บ้านนี่ในบ้านนี่คือไม่มีอะไรเลยแบบตุ้มตามเลยเละแบบข้าวของถูกกระจายเละเต็มเลยเต็มพื้นเต็มอะไรเลย มีคราบเลือดติดอยู่ครับเต็มแบบเต็มบ้าน อยากเห็นภาพไหมอยากเห็นภาพอยากเห็นภาพปะอยากเห็นภาพ อยากเห็นภาพปะ น่าจะอยากเห็นกันครับผม น่าจะอยากเห็นกันน่าจะอยากเห็นกัน มันเพิ่ม layer ไงวะ เนี่ยนี่ layer อ๋อใช่ไม่ใช่ผิดอัน ยังไงวะ เดี๋ยว มันเพิ่ม layer ไงวะ ช่างมันครับช่างมัน คือเนี่ยมันแบบว่าเลือดข้างในมันเลอะมากมันเป็นไงครับ คือไงมัน กระปัดกระโปยมาก มันเลอะมาก คือแบบมันแบะเลยอะทุกคน ทุกคนนะครับ ที่อยู่นี่ ครับด้านในมันเลอะมากครับมันแบบมันโอ้โหอย่างเงี้ยแบบมันแจะจ้านแจะจ้าน มันจะจ้านครับ มันจะจ้านครับมันจะจ้านอ๋อผิด layer นะครับ แบบเนี่ยในกองบ้านของซาอิดนะครับเลือดมันเป็นอย่างนี้เลยครับเต็มบ้านเลยครับ เต็มบ้านเลย แบบเต็มบ้านเลยเต็มบ้านเลยเลือดเต็มบ้านเลย แบบซาอิดเข้าไปครับด้วยความแบบเขาเพิ่งออกมาได้เห็นเลือดเต็มบ้านเขาของอะไรก็ต้องตกใจครับซาอิดกลัวเลยคาใส่รอบหนึ่ง ทีนี้ครับ อยู่ดีครับ กล่องแบบมันจะมีกล่องไปรษณีย์หรือว่า มันเป็นแบบกล่องมีแบบจะมีกล่องไปรษณีย์ที่มันแบบล้ม เปลี่ยนหรือเปลี่ยนบัตร จะเป็นกล่องแบบผิดอัน เป็นกล่องไปรษณีย์ครับที่ว่ามันนอนอยู่อย่างเงี้ยมันหักด้วยหักด้วยแอะ หักด้วย มันมีแบบจดหมายบิวออกมาแม่ จดหมายครับ ซาอิดเห็นครับซาอิดก็เลยเดินไป อ๋อ <laughs> ลืมแยกเลยเยอะครับซาอิดเห็นครับ ซาอิดก็เลยเดินไปครับ เฮ้ย จดหมายอะไรวะ จดหมายอะไรวะ อะไรนั่นเนี่ย แบบบ้านพังอะไรไม่สนยังแบบคนส่งจดหมายเหรอ พอซาอิดเปิดมาซาอิดก็ได้เห็นว่าแบบมันคือ มันเขียนว่า นี่ทุกคนเดี๋ยวเขียนให้ อยู่ไหนวะเทค นี่ ทุกคนดูมุมนี้ไว้นะมุมนี้ไว้ เขียนตัวเล็กอีก100ไหม นี่ นี่ถ้าอยากรู้ ว่าครอบครัว หายไปไหนอ่ะ ให้มา ที่นี่สิ ซาเวน เขียนถูกปะ อาคา ดิเวอรี่ไม่ใช่ Academy หัวใจด้วย เอ้ยไม่ขึ้นไว้ <laughs> Academy แล้ว แกจะรู้เองเอ้ย รู้เองเฮ้ยแม่งเองต่อล่างก็ได้เอง เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ ซาอิดเห็นในกระดาษนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าครอบครัวหายไปไหน ให้มาที่นี่สิ Savent Academy แล้วแกจะรู้เอง นี่มาละผมมาแล้วนี่โคนัน ทันใดนะครับทันใดครับทันใด ตามคาดครับซาอิดก็ เดินไปดูครับเฮ้ย อะไรวะเนี่ยซาอิดกลัวครับทัน อะไรวะเนี่ยเจอเรื่องอะไรเจอเรื่องอะไรเนี่ย แบบซาอิดไม่ทันรู้อะไรครับไม่ทันรู้อะไรเลยเฮียแบบยังไม่ทันอะไรเลยแป๊บนึงครับรถมาแวว แม่งครับ ลักพาตัวซาอิดไปแล้วครับ ยังไม่ทันตอบตกลงว่าจะไปซาเวนครับ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของซาอีดบินอาลีเด็กหนุ่มอิสลามที่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนซาเวนผู้ใช้พลังเวทมนต์ครับ เฮ้ยไม่ใช่พลังเวทมนต์พลังจิต นั่นแหละพลังจิต นั่นแหละครับตามนั้นสารภาพ แล้วก็ ขอบคุณครับทุกคนมีเดี๋ยว ดูซาอีดโอ้ยโคตรหล่ออ่ะนะทุกคน เดี๋ยวทำปกก่อนทำปกก่อน ทำปกก่อน ทำปกก่อน ทำปกก่อนทำปกก่อน โคตรเท่ทุกคน เนี่ยปกผมเอง แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคน มาดูปฐมบทของผมไม่รู้ใครจะมาดูบ้างแต่ว่าขอบคุณครับที่ว่ามาดูคนอิสลามตัวน้อยๆของผม แล้วก็ถึงเวลาต้องจากกันแล้ว อัลลอฮฺอักบัร ขอให้ทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่มาดู แล้วก็อย่าลืมละหมาดกันนะครับผมโชคดีครับ ขอจบปฐมบทเพียงเท่านี้บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่มีการตัดนะสดๆเลย <laughs> สดๆยาวสดๆเลยบ๊ายบายทุกคน